สวัสดีครับ <coughs> ข้างหลังมืด สิบสี่คนครับ <coughs> ผมคุยกับทนายเบื่อฮะ เบื่อบอสพอลครับเสียเวลา <coughs> รอให้กฎหมายจัดการครับ เปิดไฟเหรอ แสงมันอยู่ตรงหัว พอเปิดไฟแล้วมันแปลกไหม มีค้างนิดหน่อยสวัสดีค่ะค้าง ดีไหมครับ <coughs> สัญญาณดีไหมทุกคน <coughs> สัญญาณดีไหมครับ สองพันสี่ร้อย คน อย่าไปดูเลยเสียเวลา เขาหาแสง ให้เขาหน่อยแล้วกันอย่าไปดู ทุกคนอย่าไปดู ทุกคนอย่าไปดู ดูแล้วมันมี เด็กเมื่อวันซืนอย่าไปสนใจเลย อันนี้เรื่องจริง ไม่ใช่นักธุรกิจ อย่าไปดู มีอะไร ทำงานก็ไม่มีสาระ ฐานะก็ไม่ดูไม่สามารถพึ่งได้ มีอะไรอย่าไปสนใจเขา อย่าไปสนใจเขา ความสุขของเด็กน้อยบ้าๆบอๆ บอสปีเตอร์ กี่องศา อย่าไปสนใจ <coughs> ถามได้ทุกคำถาม อย่าไปสนใจมัน ยิ่งดูยิ่งแบบไม่ดี พอกันอะทั้งคู่อะ อย่าไปสนใจมัน คนอย่างพวกมันไม่คู่ควรที่พวกเราจะไปสนใจ ไม่สนใจ บอกให้มันไปเล่น ไปเล่นทอยเส้นไป เออไปเล่นทอยเส้น ไปหุงข้าวให้พ่อแม่กินไป แล้วเสร็จแล้วก็ไปเล่นตาเขย่ง ดีดหนังยางไป ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน <coughs> คนเราไม่รู้จักละอายใจก็ต้องปล่อยเขาไป ขออนุญาตแบบหน้าตาแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าแสงมันแบบ จะเปิดอันนี้ก็กระไรอยู่ มันก็สว่างเกิน <coughs> พาด้ามงไหมไม่รู้ไม่กดดันอะไรก็ได้ครับ เบื่อมากแล้วก็เบื่อบอสพอลด้วยเบื่อมาก ไม่เปิดดีกว่าโอเคข้างหลังมันสว่างกว่าหรือผมจะปิดไฟข้างหลังให้ไหม อะไรอะต้องปิดตรงไหนอะเนี่ย ชีวิตต้องปิดตรงไหน ดีไหม อุ้ย ไม่ได้ โอเค สามพันสองร้อย เอลซ่าจัดหนักเออเดี๋ยวให้ให้เอลซ่าจัดการไป ให้เอลซ่าจัดการไป เรื่องไร้สาระให้เอลซ่ากวาดให้หมด <coughs> ใครดูใครดูบอสใครดู The Icon อยู่อะ The Standard ผมว่าเสียเวลา เสียเวลาดูมันก็วนๆอยู่ที่เดิมอะ ผมกลับมาถึงโรงแรมแล้วครับ มันก็อยู่ที่เดิมวนๆอย่าไปสนใจมันเลย <coughs> ผมว่าให้ตำรวจรีบจัดการเถอะ ให้ตำรวจรีบจัดการทนายเดชากำลังเร่งอยู่ จริงๆแล้วผมต้องไปออกรายการ อาจารย์ยิ่งศักดิ์พรุ่งนี้กับกับทนายเดชาแต่ผมผมไม่สะดวกผมไม่ว่าง พอดีพรุ่งนี้ผมมีประชุมกับฝรั่งที่นี่ตอนสิบเอ็ดโมง หมูเด้งสิบหกครับ แต่พรุ่งนี้เย็นผมจะกลับก่อนแล้วนะเพราะว่าผมจะต้องไปจัดการเรื่องออฟฟิศใหม่ <coughs> เดี๋ยวผมมีประชุมกับฝรั่งผู้หลักผู้ใหญ่ ค่อนข้างเยอะครับวันพรุ่งนี้ สี่พันห้าร้อย คนดูเอาอะไรว่ามา คุยเรื่องอะไร ผมว่า ให้ผมเดานะ พรุ่งนี้วันอังคารไม่เกินวันพุธเลทสุด The Icon ต้องต้องมีผลลัพธ์ อืม อยากซื้อน้ำพริกเดี๋ยวจัดให้แอดมินอยู่ไหม <coughs> แอดมินอยู่ไหมครับ ต้องมีผลลัพธ์ คือถ้ายิ่งปล่อยนานเนี่ย ผมถอดรหัสจากคำพูดของเขานะว่าเขาจะ เขาจะแบบเยียวยาจนเงินเขาหมด สมมุติเขามีพันล้านแล้วถ้าเกิดตอนเจอสมมุตินะผมไม่ได้ว่าเขาผิดหรือถูกสมมุติว่าตอนตอนรวบอะเราเหลือแค่สิบยี่สิบล้านอะ แป๊บเดียวก็แป๊บเดียวก็หมดเนาะ แป๊บเดียวหมดก็ไม่เหลืออะไรละที่เหลือก็ระเนระนาดไป มันมันยากอะครับ คน มันยาก มันยาก ที่เราจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะฉะนั้นยิ่งช้ายิ่งไปใหญ่ เหมือนอย่าง แม่ตั๊กอย่างเงี้ย เซฟอันใหญ่ก็หายไป รถก็หายไป เงินก็หายไป เซฟเล็กรหัสก็เปิดไม่ได้ ทั้งหมด total แล้วเนี่ยมีทรัพย์สินเหลือแค่ยี่สิบล้าน แล้วผู้เสียหายเท่าไหร่อ่ะ กี่กรรมอ่ะกี่คนอ่ะ ยี่สิบล้าน ถ้าคนหน้าด้านยังไงอ่ะ ถ้าเขาบอกมีแค่นี้จะเอายังไงอ่ะ พอเส้นทางการเงินมันเปลี่ยนเส้นทางได้เสมอ คุณเข้าใจปะ เออ แล้วถ้าคดีมันไม่มากเดี๋ยวก็ออกมาก็ใช้เงินสบายก็เหมือนหลายๆคนนั่นแหละ <coughs> อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าเขาผิดเขาถูกนะพูดถึงเคสทั่วๆไป ถูกไหม ช้อปปิ้งไหมวันนี้อยากซื้ออะไร เห็นนะอุ้ยอย่าไปดูเลยนาโนเสียสายตา อย่าไปดูอย่าไปดูเสียสายตาขอร้อง มันไม่คู่ควรกับพวกเราอย่าไปยุ่ง เพราะมันพูดไปเรื่อยๆผม save ไปส่งสถานทูตหมดพูดไป พูดไป แอดมินแอดมิน save ที่ฝั่งนู้นไลฟ์พูดทั้งหมดส่งไปที่สถานทูตเพราะว่าทางหน่วยงานราชการเขาบอกไปแล้วว่าให้ทุกคนหยุดพูด ถ้าไม่พอใจอะไรหรือมีหลักฐานอะไรให้ส่งไปให้ราชการ ผม save ไว้แล้วเดี๋ยวผมจะโยนให้ ผม save ไว้แล้วเดี๋ยวผมจะโยนให้ ผู้ช่วยรัฐมนตรี การท่องเที่ยวผมมีไลน์เขา แล้วให้เขาไปคุยกันเราเองอย่าไปยุ่งกับเขาเลย อย่าไปยุ่งกับเขาดีที่สุด ไม่อยากจะพูดสับหยาบ <coughs> เอาเวลาไปเลี้ยงหมาดีกว่าไป ใครมีอะไรทำไปทำเถอะอย่าไปดูเลย เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ชิวๆไป อย่าไปสนใจ เออ ถ้าเป็นโอ้ฝรั่งนักลงทุนสักหมื่นล้านเนี่ยเออเราอยากสนใจสนใจอะไรแบบนั้น บ้าบอ อย่าไปสนใจ <coughs> อ่ะ เจ็ดพันแปดร้อยคนดูอยากได้อะไร เอาวันนี้ เอาวันนี้อยากได้อะไรว่ามาอยากได้อะไรจะให้ อันน้ำพริกตาแดงไปก่อน น้ำหอมหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนาทีสุดท้าย ไป มา ใครรักกันเอาน้ำพริกตาแดงไปคนละกระปุกแปดสิบแปดบาทสองร้อยห้าสิบกรัม อืม ต้องน้ำหอมมาตั้งไว้เดี๋ยว ติ๊กต็อก ดูอีก ต้องตั้งไว้เฉยๆแล้วเราก็คุยกันโอเคไหม แปดพันหนึ่งร้อยคนดูไป ไปซื้อน้ำหอมไป กับน้ำพริก จัดเลยจัดจัด อย่าไปสนใจมัน ชีวิตเราเดินเดินมาไกลจากไร้ความไร้สาระ จะให้คุยเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องนางงามเรื่องมันหรือเรื่องพอล คนชื่อพอลนี่ผมไม่ไหว บอกตรงๆว่าผมไม่ไหว ผมจากไม่ชอบกลายเป็นเกลียดเลยผมมีสิทธิ์เกลียดใครก็ได้นะเออเป็นเป็นสิทธิส่วนบุคคล เป็นสิทธิส่วนบุคคลผมมีสิทธิ์ที่จะเกลียด ผมผมไม่ชอบ เลยคำว่าไม่ชอบไปละ กลายเป็นเกลียด รังเกียจเออรังเกียจ ไปกดน้ำพริกให้ชื่นใจกันหน่อยป่ะทุกคนขอคนละหนึ่งคนละหนึ่งนะ น่ารักน่ารัก น่ารักน่ารักใครกดแล้วชำระด้วยนะทุกคน อย่าหลอกกันนะอย่ากดเล่นนะ อย่ากดเล่นนะจ๊ะ เร็ว กดรัวๆไปเลยแสดงอิทธิฤทธิ์ของคนไทยป่ะ คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแปดสิบแปดบาทกำไรแปดบาท เก็บไปทางก็ได้ เร็วไม่สบายนิดหน่อย เร็วทุกคน ทุกคน กดแล้วรีบชำระเลยแปดสิบแปดบาทเอาให้เลิศหรูอลังการ แอดมินอยู่ไหม ถ้าแอดมินอยู่บอกด้วย จัดไปให้สุด แล้วหยุดที่แปดสิบแปดบาทกับน้ำหอมหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ทำให้มันดู มัวแต่เถียงกันอยู่ได้ เผ็ดไหมไม่เผ็ดครับ เผ็ดกว่าน้ำพริกปลาเอ่อเผ็ดกว่าเผ็ดเหมือนกับพริกเผาน้ำพริกเผา มีมหาชนเดี๋ยวจัดให้ อ่าจัดให้อยากได้อะไรขอให้บอก มีมหาชนสามซองร้อย คือที่สุด ป่ะ เมื่อกี้ แปดพัน คนดูไปไหนกันหมดแล้วล่ะ อุ้ยไปกดเร็วๆทุกคน มา ปักหมุดเป็นรอบ รอบรอบที่สาม เร็ว น้ำพริกตาแดงแปดสิบแปดบาท อร่อยเวอร์ อร่อยจริงจังจริงไม่โกหก อร่อยโคตรโคตร อร่อยที่สุด มีอย.ด้วย อ่ะใครจะถามอะไรถามมาเลย ถามมาถามมา บะหมี่เป็นราเมงนะสามห่อร้อย สามห่อร้อยไปซื้อ ไปไปซื้อไปซื้อ สามห่อร้อย หนึ่งห่อกินได้สองคนไป หนึ่งห่อกินได้สองคนไปเร็วๆ <coughs> อ่ะแอดมินมาแล้วแอดมินมาแล้วทุกคนรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะขอราคาพิเศษอะไรให้เอาไหม เอาไหมเอา เอาไหม เอาไหมอ่ะน้ำพริกอีกอีกสิบกระปุก แล้วเดี๋ยวขอราคาพิเศษให้ ขอราคาพิเศษอย่างอื่นให้มา มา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  ไปเอาก่อนเร็วๆกดตะกร้าแล้วชำระ ห้าสี่สามสองกดตะกร้าเยี่ยว ไม่ต้องไปดูแล้ว บอสพออะ เสียสายตาเปล่าๆวนที่เดิมแหละ หล่อมแนม innocent ไม่เข้าใจคำถามหมายถึงอะไร เทวดาที่มาดิวดิวเส้นสายกันก็บอกว่าเทวดาตัวจริงอุ้ยตาย ถึงขั้นงงคุยกับเทวดาได้แล้วไปกันใหญ่แล้ว อ่ะ อยากได้น้ำพริกปลาสลิดใช่ไหมล่ะ อ่ะไปกดก่อนเร็ว ทุกคนไปกดน้ำพริกตาแดงก่อนแล้วชำระเลยขออีกสิบกระปุกแล้วเดี๋ยวให้น้ำพริกปลาสลิดแบบ ตะโกนเลย ไปเร็วทุกคนอย่าช้าดิ น่ารักน่ารัก น่ารักน่ารักอ่ะเดี๋ยวผมไปเอาน้ำพริกปลาสลิดขึ้นมาก่อน อ่ะวันนี้เราจะแจกวันนี้เรามา super sale แข่งกัน เร็ว ผมไม่สบายด้วยนะ ใครไม่สงสารกันบ้างเลยเหรอ งานก็ต้องทำกันแดดเนี่ยมันคือแบบบ้าบอถูกเกิน เอาอย่างนี้ น้ำพริกกระปุกเดียวเนี่ย เลือกได้ทุกรสสองร้อยห้าสิบเก้า ลดราคาให้หน่อยละกัน ทุกคนรีบไปกดก่อนเร็ว รีบไปกดก่อน น้ำพริก ผมขอเหลือเพียงแค่ ร้อย แปดสิบเก้าบาทผมลดให้ทุกคน หกสิบเก้าบาท โอเคไหม ลดลดให้หน่อยครับแอดมินเปลี่ยนราคาให้หน่อย อยากให้แฟนคลับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนี่คือให้เป็นกรณีพิเศษเลยนะ แต่ให้จำนวนจำกัดนะผมให้ทั้งหมดห้านาทีนะเอ้ยสามนาทีพอ ทุกคนเตรียมเลยครับ เตรียมไปกดอันนี้รอเลย <coughs> เดี๋ยวเปลี่ยนราคา ผมลดให้หกสิบบาททุกคน ไปกดก่อนเร็วทุกคนอย่าช้าดี สี่พันสองร้อย คนดู ช่วยหน่อยครับ <coughs> สี่พันสองร้อย คนดูช่วยหน่อยนะครับ สี่พันสองร้อย คนดูช่วยหน่อยนะ ไปกดรอนะครับยังไม่ลดราคาอย่าซื้อนะ ไปกดรอนะครับ เดี๋ยวพอราคาเปลี่ยนแล้วจับเวลา มีปลายทางด้วยนะครับทุกคน มารอแป๊บ ช่วงรอนะครับกันแดดสองร้อยหนึ่งบาทสองร้อยได้สองหลอด คือกันแดดที่เป็นที่สุดของประเทศไทยวันนี้ ผมบอกเลยผมมาพัทยาอยู่ได้เพราะกันแดดของผม เป็นเซรั่มกันแดดทุกคนไปกดแล้วชำระก่อน ช่วงรอน้ำพริกไปเอากันแดดกันไป ช่วงรอน้ำพริกไปเอากันแดดก่อน กันแดดผมมีให้วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะราคาเนี้ย เป็นเซรั่มกันแดดนะ เป็นเซรั่มกันแดดทุกคน ไม่ใช่ครีมเพราะฉะนั้นไม่อุดตันไม่เหนอะ ไม่วอกไม่เป็นสิวเซียนไม่เป็นสิวหัวดำไม่เป็นสิวอักเสบ เพราะมันเป็นเซรั่ม และเป็นเซรั่มห้าสิบบวกบวกบวก ไปกดเร็วๆใครไม่ได้คือพลาดนะห้าสิบบวกบวกบวก และใส่สารบำรุงจากสเปนคือโบท็อกตึงมาก และก็ใส่ บี สาม จากสวิต <coughs> บอกเลยว่า บี สาม จากสวิตนี่น่าใสจริงๆน่าจะโดนอะไรมาก็ยังใสอยู่ อ้าว กันแดดกดไปรัวๆช่วงรอน้ำพริก อุ๊ยทุกคนรีบกดหน่อยดี อย่าให้ช้าอย่าให้ช้า สี่พันหนึ่งร้อย คนดู แอดมินมาหรือยังน้ำพริกหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทแต่ให้แป๊บเดียวนะ เอากันแดดไปก่อนทุกคน แล้วเดี๋ยว Miracle Lifting ด้วยนะทุกคนนะ มา มามารอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เอากันแดดไปก่อน ตอนนี้เอากันแดดไปก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอกดเอาอย่างอื่นลงมาด้วย แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะทุกคนรอแป๊บหนึ่ง ทุกคนรอก่อนทุกคนใจเย็นๆ ทุกคนไปกด Miracle Lift ไอ้ทุกคนไปกดไอ้นี่มาก่อน ทุกคนไปกดอ่ะแก้ฝ้า อ่ะ หนังไก่กรอบสองกระปุกอ่ะ อ่ะโปรสามชิ้น อ่ะวันนี้ให้ อ่ะ ลิปลิปสติกโอ้โหลิปโบลิปมันมีพร้อม นะฮะ อ่ะตัวนี้สามร้อยยี่สิบแปดวันสุดท้าย นะวิตามินซีลำไย จัดชุดใหญ่ นะฮะ จัดชุดใหญ่ บอดี้โลชั่นสบู่เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวจัดให้ โอ้โห มาร์กหน้าเหลือแปดสิบเก้าบาท นะฮะ โอ้โห น้ำปลาร้าทาตา ชาเขียว คอลลาเจน โอ้โห ยาสีฟันทุกคนได้หรือยัง หุยทำไมเหลือ สามพันหก กันทุกคน ทำไมเหลือ สามพันหก ทุกคน เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น มาแล้วมาแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท มาแล้วมาแล้วทุกคน ทุกถนนวิ่งมาที่นี่ก่อนครับ เลือกรสชาติได้ทุกอย่างนะครับ กระปุกใหญ่ๆ เป็นน้ำพริกปลาสลิด รสดั้งเดิมรสต้มยำ หรือ หนังไก่กรอบไปครับ อ้าวให้แล้วต้องรีบนะครับ ผมจับเวลา สามนาทีครับ คนที่ซื้อขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนนะครับ เข้าจอเข้าใจด้วย เมื่อกี้ สี่พันหนึ่ง แล้วหายไปไหน ทุกคน สี่พันหนึ่ง แล้วหายไปไหน มาเร็วๆ <coughs> สงสาร นางแองโกลา ไปเร็วๆทุกคน เอาเอานี่ไปก่อน เร็วจาก สองร้อยห้าสิบเก้า เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ประเด็นคือ กดเราต้องชำระหรือกดเราปลายทางนะครับ กดเราต้องชำระหรือกดเราปลายทาง <coughs> ด่วนนะครับ ทุกคนเร็วขอคนละหนึ่งแชร์ อร่อยมากๆ อร่อยสุด ผมขอกินนิดนึง ช่วยได้นิดนึง ยิ่งจะไม่สบายยิ่งอร่อยอ่ะ อันนี้ของผมกินรสชาติหนังไก่กรอบ อืม อืม ใครจะกิน original ปลาสลิดก็ได้ หนังไก่กรอบก็ได้รสต้มยำก็ได้ เหลือสามนาทีครับ กดเลยครับ เราจะเปลี่ยนราคาให้เห็นเลยนะ อร่อย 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 ใครไม่ได้คือพลาดนะครับ ไปกดครับ เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท คนละกี่กระปุกก็ได้ ทุกคนรีบไปกดกันเร็ว จะเปลี่ยนราคาแล้วนะครับ ออกไปชำระเลยนะครับ จะเปลี่ยนราคาแล้ว เลือกรสชาติได้หมดนะครับ เลือกรสชาติได้หมดครับ จากสองร้อยห้าสิบเก้าลดราคาไม่ได้เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เฉพาะ เอฟ ซี ที่น่ารัก ทุกๆคนตอนนี้ครับ นี่ไปกดนะครับ อันนี้ดีกว่าผมให้ สองร้อยห้าสิบกระปุก นับเฉพาะคนที่ชำระนะครับ ผ่านมาแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบครับ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ผ่านมาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ มาได้ครึ่งทางแล้ว อร่อยมากๆกินแล้วหยุดไม่ได้อะทำไงดีอะ ไม่มีผงชูรส ไม่มีสารกันบูด มีอย. มีฝาอลูมิเนียม เปิดแล้วฝามันอลูมิเนียมทิ้งไปเอาฝานี้ปิด Thank you for your gift ใครไม่ได้คือพลาดนะครับ อันนี้คือโปรพิเศษนะครับโปรจากใจบอสณวัฒน์ กำไรห้าบาทสิบบาท ไม่ใช่เครือข่ายไม่ใช่ธุรกิจเครือข่าย ไม่ต้องเอาไปขาย เอาไปกินอย่างเดียว มา ทุกคนต้องรีบกดนะครับใครไม่ได้นี่แบบพลาดนะ จะสองร้อยแล้วทุกคน จะสองร้อยกระปุกแล้วเร็วทุกคน เร่ง อร่อยมาก ไม่มันเลย น้ำพริกบางอย่างมันมันเกินอ่ะ อร่อยมาก เหลือหกสิบกระปุกครับมา สองร้อยสามสิบสองกระปุกแล้ว คนยังไม่ชำระเยอะมาก ถ้าใครยังไม่เอาอย่ากดนะครับ ให้สิทธิ์เพื่อนๆหน่อย มันเป็นราคาพิเศษสุดๆ สามพันหนึ่งร้อยคนดูครับจะหมดแล้ว เหลืออีกสี่สิบกระปุกสุดท้าย ร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาทจัดไป <coughs> หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท กดเลยนะครับไม่ต้องยั้งครับกี่กระปุกก็ได้ ด่วนเลยนะครับด่วนเร็ว เพื่อนๆกินกับอะไรก็ได้ครับ กินทาคอถูกที่สุดแล้ว เหลืออีกสามสิบกระปุกครับ สามสิบกระปุกสุดท้าย ใครทันขอให้โชคดีทุกคน ทุกคนเลยนะครับ หมดแล้วออกเลยนะทุกคน อร่อยมาก หมดแล้วออกเลย ใครไม่ได้ไม่ได้นะ มา อีกยี่สิบแปดกระปุก คุณจะต้องเป็นหนึ่งในจำนวนนี้ กดให้ครบสามร้อยแล้วโอนให้ครบสองร้อยห้าสิบจบ เร็ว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 ร้อยแปดสิบเก้าบาทส่งฟรี กี่กระปุกก็ได้นะครับ กี่กระปุกก็ได้ทุกคนเร็วๆนี่มันคือนาทีทอง ผมไม่มีอะไรราคาพิเศษเพราะมันพิเศษอยู่แล้วนะยกเว้นอันนี้นะ ห้าสี่สามสองกดตะกร้าแล้วชำระครับ ปลายทางก็ได้นะครับ ปลายทางก็ได้ ปลายทางก็ได้ครับมาเร็ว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  เร็วเหลือสิบแปดกระปุก เร็วเร็วเร็วเหลือสิบแปดกระปุก เหลือสิบแปดกระปุกใครไม่เอาคือพลาดใครได้ขอให้โชคดีทุกคนขอให้รวยทุกคนครับ โถผมกำไรเหลือนิดเดียวเอง ห้าบาทเจ็ดบาทเอาไปเถอะ ส่งฟรีด้วยไป TikTok เขาดูแลให้ เร็วครับทุกคนคนที่กดได้แล้วชำระเลยนะครับหรือไม่ก็ปลายทางเป็นสิทธิพิเศษนะครับ หรือไม่ก็ปลายทางเป็นสิทธิพิเศษนะครับ อึดอึดอึดใครจะทันไหมเร็ว จะทันไหม อ่าผมปักหมุดไปรอบสุดท้าย เหลือสิบห้ากระปุกครับเอาสิจะทันไม่ทันสิบห้ากระปุกสุดท้าย กินยั่วๆก่อน อร่อยมาก อย่ากินเยอะนะมันเปลือง เร็วทุกคน เหลือสิบสามกระปุก ร้อยแปดสิบเก้าบาทต้องได้ครับทุกคนใครได้ขอให้รวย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 ซื้อแล้วสามกระปุกขอบคุณครับ สั่งแล้วค่ะ คุณ แอด เอ ดี ดี เอ ดี ดี แอดแอด เหลือสิบสองกระปุกครับ ชำระเลยนะทุกคน ขอบคุณนะคะสำหรับดอกไม้นะคะสำหรับดอกกุหลาบ thank you for roses มา ห้าสี่สามสองกดครับ กดเร็วทุกคนอึ๊บ เหลือสิบกระปุก